บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ สองห้าหกหก ตรวจผลลงทะเบียนผ่านไม่ผ่านทำแบบนี้ ดูเลยคุณผ่านไหม ไม่เก่งเทคโนโลยีก็ทำตามได้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดในปี สองห้าหกหก นี้นะครับ ในคลิปนี้จะสอนวิธีการตรวจผลลงทะเบียนนะครับ ที่คุณจะตรวจแล้วดูว่าคุณผ่านและก็ไม่ผ่านนะครับ จะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ได้บัตรหรือไม่ได้บัตรรู้กันในคลิปนี้นะครับ วิธีการทั้งหมดเนี่ยจะสอนกันนะครับ ส่วนว่าถ้าคุณจะเช็คว่าคุณผ่านไม่ผ่านเนี่ย จริงแล้ววิธีการที่จะเช็คได้มีหลายคลิปมากเลยนะครับ ผมเคยจะทำเอาไว้แล้วนะ หนึ่งในนั้นนะครับ ก็มีคลิปที่อยากให้คุณไปดูนะครับ เป็นคลิปล่าสุดเลยก็คือใครที่มี หก ข้อนะครับ ผมก็จะไม่ได้บัตร ถ้าคุณไปดูแล้วคุณไม่มีใน หก ข้อนั้น คุณจะได้บัตรนะ เดี๋ยวฟังคลิปนี้ให้จบ หลังวิดีโอนี้คุณเข้าไปดูคลิปนั้นก็ได้นะครับ อ่ะแต่ทีนี้ เรื่องสำคัญในวันนี้ครับ คือการตรวจผลลงทะเบียนนะครับ ผ่านไม่ผ่าน เนื่องจากว่าหลายท่านก็ได้ทำการลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่ ห้า กันยายน สามสิบเอ็ด ตุลาแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลายท่านก็ได้ทำการตรวจสอบไปแล้วนะครับ แต่หลายคนก็ยังตรวจสอบไม่เป็นไม่คล่องกันนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวจะเอาให้กระจ่างให้เคลียร์นะครับ คือการตรวจสอบเนี่ยก็จะมีการหลักๆตรวจสอบสองอย่าง คือตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัตินะครับ ซึ่งการตรวจสอบใดๆอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยก็คือ สามารถที่จะทำได้เหมือนกันในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการตรวจสอบเหมือนกันแต่ต่างกันที่ช่วงเวลานะ เวลาเปลี่ยนนะสถานะก็จะเปลี่ยนได้ นะฮะ ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ เช่น ตอนเวลาที่ ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ในช่วงนั้นเขาประกาศผลในช่วงนั้นก็จะเป็นแบบนั้น ก็จะได้สถานะเช่นลงทะเบียนสมบูรณ์ ส่วนถ้าสถานะพิจารณาคุณสมบัตินะครับ สมมุติคุณผ่านก็อาจจะเป็นสถานะรอยืนยันตัวตนอะไรแบบนี้นะครับซึ่งชื่อสถานะก็จะเปลี่ยนไปแต่วิธีการตรวจสอบทำตามได้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ การตรวจสอบสิทธิ์เนี่ย เราจะตรวจสอบกันในเว็บไซต์นี้นะครับ welfare dot m f dot go dot th เดี๋ยวผมก่อนจะไปเข้าไปในเว็บไซต์ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปให้ดูเพื่อให้คุณเห็นภาพใหญ่ทั้งหมด นะครับ พอคุณเห็นภาพใหญ่ทั้งหมดแล้วเนี่ยคุณจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันกดแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆนะฮะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะใส่เว็บไซต์นี้ไว้ที่ top comment ของคลิปนี้นะครับ คุณก็กดเข้าไปตามได้เลยนะฮะแต่ก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวเราอธิบายแบบสำหรับคนที่ไม่เก่งเทคโนโลยีนะครับ ว่ามันคืออะไรมันทำยังไงนะ เดี๋ยวเราจะไปสอนกันทีละขั้นทีละตอนแบบง่ายๆเลยครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้คุณนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้เว็บไซต์นี้นะครับโดยกดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์ของคุณ ในกรณีที่คุณใช้มือถือนะ หรือว่าถ้าใช้คอมเนี่ยก็เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์เหมือนกัน แต่หน้าจอมันจะใหญ่กว่านั่นเอง แต่ รูปแบบเว็บไซต์คล้ายๆกันการกดเหมือนกันเลยนะฮะ พอเข้าเสร็จวิธีการเช็คว่าคุณอยู่ในเว็บไซต์นี้แล้วหรือยังนะครับ ก็คือให้ดูที่ตรงด้านบนตรงนี้นะ ว่ามันเขียน welfare dot m s dot go dot th หรือเปล่านะครับนะถ้าเกิดว่ามันใช่เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนไม่เก่งเทคโนโลยีหน่อยนะครับ คำว่าเว็บไซต์เนี่ยหรือถ้าอาจจะงงว่าเว็บไซต์คืออะไร มันก็เปรียบง่ายๆกับถ้าชีวิตประจำวันของพวกเราใช่ไหมครับ สมมุติว่าคุณได้ไปตลาดแถวบ้าน หรือไปห้างแถวบ้าน สมมุตินะว่าเป็นชื่อตลาดจตุจักร เพราะตลาดจตุจักรเนี่ยบางบางจังหวัดก็มีชื่อตลาดจตุจักร หลากหลายที่นะครับ สมมุติว่าเป็นตลาดจตุจักรนะฮะ อันนี้เนี่ยก็เหมือนเว็บไซต์ นะฮะที่เปรียบเสมือนตลาดจตุจักร มันชื่อชื่อเรียกไงชื่อเรียกตลาดจตุจักร อันนี้ก็เหมือนเป็นเว็บไซต์ที่ไว้ลงทะเบียนนะไว้ตรวจสอบนะครับ ข้อมูลนะครับ เท่านี้เองนะ ให้เข้าใจเท่านี้แหละฮะ ทีนี้คุณก็คุณอยากจะไปตลาดจตุจักร คุณก็ต้องไปให้ถูก ก็เหมือนกันคุณอยากจะไปการตรวจสอบสิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการ คุณก็ต้องเข้าเว็บไซต์ให้ถูกนะก็คือเข้าตามนี้เลยตามลิงก์ที่ผมให้ไป คุณเข้าลิงก์นี้เนี่ยยังไงเข้าถูกแน่นอนนะ คุณไม่ต้องไปหาที่ไหน เพราะเดี๋ยวไปเจอลิงก์หลอกลิงก์อะไรอีก อันนี้ลิงก์จริง ผมเอามาให้เนี่ยมันชัวร์มันของแท้นะครับ มาจากทาง กระทรวงการคลังนะครับ และเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือแน่นอนนะ คุณก็เข้าลิงก์นี้ไปเพื่อเข้าไป ถ้าเปรียบเสมือนสถานที่จริงก็เพื่อไปจตุจักรนะ อันนี้ก็เหมือนเพียบอันนี้ก็เหมือนเพื่อไปนะครับ เว็บไซต์เพื่อตรวจสอบสิทธิ์อ่าอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ คุณจะได้เห็นภาพนะ โอเค เอาเป็นว่าเข้าใจแล้วนะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็มาสอบถามได้พิมพ์มาสอบถามได้นะครับ สงสัยในประเด็นไหนนะ อ่า ในกรณีพอคุณเข้ามาเว็บไซต์แล้วนะครับ หน้าที่ก็คือในเว็บไซต์เนี่ยก็เหมือนกันในตลาดจตุจักรเนี่ย ก็จะมีสิ่งต่างๆมากมาย มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ อันนี้ในเว็บไซต์นี้เขาก็จะมีรายละเอียดของเขานะครับ ซึ่งเป็นการบอกกล่าวถึงโครงการ ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ทั้งหมดเลย ก็จะมีรายละเอียดต่างๆหมดเลยนะครับ เหมือนตลาดจตุจักรเนี่ยก็จะมีร้านค้าร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นรายละเอียดข้างใน อันนี้ก็มีรายละเอียดข้างในเหมือนกันนะ ให้คุณเห็นภาพแบบนี้ ทีนี้เนี่ยก็ให้คุณเข้าไปในรายละเอียดต่างๆนะครับ โดยให้คุณเข้าไปจุดที่สนใจที่สุดก็คือในส่วนของ การตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน เห็นไหมครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เหมือนแบบคุณไปจุดจุดหนึ่งนะครับในจตุจักรนะอ่าอันนี้ก็คือมาตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนก็เข้ามาในส่วนตรงนี้ให้คุณคลิกเข้าไปตรงนี้ นะก็คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บจากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้คุณกรอกข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าคุณเนี่ยจะตรวจสอบข้อมูลของใครนะฮะ อ่าก็จะมีรายละเอียดดังนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู รายละเอียดที่เขาจะให้กรอกนะครับ ก็จะเป็นดังนี้ เริ่มตั้งแต่ ในส่วนแรกนะครับก็คือ เลขบัตรประจำตัวประชาชน คุณก็ต้องกรอกเข้าไป นะฮะ ส่วนต่อมาวันเกิด เดือนเกิดและก็ปีเกิดนะครับ แล้วก็กรุณากรอกข้อมูลตามหน้าบัตรประชาชนใบล่าสุดและยังไม่หมดอายุด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ เขาบอกมานะฮะก็คือให้คุณกรอกไปตามนั้นเลยนั่นเองนะครับ เลขบัตรประชาชนวันเกิดเดือนเกิดปีเกิด บางคนถ้าไม่มี วันเกิดหรือเดือนเกิดก็ใส่ปีเกิดอย่างเดียวอะไรอย่างนี้เอาที่มันตามบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่มันเป็นล่าสุดของคุณนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เป็นการกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆของเขานะครับก็เข้าไปนะฮะ อ่าสมมุติว่าคุณกรอกทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วคุณเช็คเรียบร้อยทุกอย่างว่าถูกต้องหมดแล้วนะฮะชัดเจนใช่ ก็ให้กด เลื่อนลงมานะครับพอเลื่อนลงมามันจะมีขึ้นคำว่าตรวจสอบข้อมูล นะฮะ นี่ ให้คุณกดเข้าไปเลยครับตรวจสอบข้อมูลจากนั้นนะครับผล ก็จะออกมา ในหน้าถัดไปนะครับว่าคุณผ่าน หรือไม่ผ่าน ซึ่งสถานะก็จะออกมาหลากหลายนะครับ ผมได้รวบรวมสถานะที่ ผ่านเนี่ยเอาไว้ให้คุณอยู่นะถ้าคุณอยากจะรู้เนี่ยในหลังวิดีโอนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้คุณก็ไปดูได้นะครับ คุณก็ไปดูคลิปนั้นเลยนะครับส่วน สถานะที่ไม่ผ่านเนี่ย นะฮะก็มีแต่ทำไปคลิปที่ผมบอกว่าหกข้อถ้าเกิดไม่มีหกข้อนั้นนะครับถ้าคือถ้าเกิดมีหกข้อนั้นก็จะไม่ผ่านนะครับ นะก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้พอกดเข้าไปสถานะก็จะฟ้องว่าผ่านไม่ผ่านก็เท่านี้เองครับวิธีการตรวจสอบไหมมันอาจจะฟังดูงงตรงคำว่าเว็บไซต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับบางคนงงตรงนี้ผมก็อธิบายให้คุณเข้าใจกระจ่างแบบนี้นะครับ ก็เท่านี้เองนี่การตรวจสอบข้อมูลนะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณเข้าไปกดจริงในเว็บไซต์ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณเห็นภาพว่าอ๋อมันกดอย่างนี้มันง่ายอย่างนี้นี่เองนะฮะ นะก็อันดับแรกนะครับก็เดี๋ยวเราทำไปทำพามปามไปพร้อมกันเลยนะฮะ เว็บไซต์ที่ผมบอกนะครับคือเว็บไซต์นี้นะเดี๋ยวผมจะใส่เว็บไซต์นี้ไว้ที่ top comment ของคลิปนี้ top comment คำว่า top ก็คือบนนะ top comment ก็คือเป็นคอมเมนต์บนสุดนะพอคุณกดที่คอมเมนต์เนี่ยมันก็จะขึ้นไว้บนสุดเลยผมจะปักหมุดเอาไว้นะฮะ โอเค จากนั้นพอ คุณรู้แล้วอ่ะเจอแล้วนะครับเว็บไซต์ก็กดเข้าที่เว็บไซต์ไปนะครับอ่ะตรงนี้นะกดเข้าไปเว็บไซต์ ผมก็จะใส่เว็บไซต์เดียวกันนะฮะเข้าไป ทีนี้พอกดเข้ามาเว็บไซต์อ่ะรอดาวน์โหลดสักครู่นะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะทำการดาวน์โหลดไม่เหมือนกันนะฮะตามอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนะ ก็จะมาหน้านี้นะครับ เห็นไหมเข้ามาเหมือนกันเลยเมื่อกี้เห็นไหมฮะ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับก็เหมือนอย่างที่ผมบอกเข้ามาเสร็จให้คุณเลื่อนลงมานะในเว็บไซต์ก็เปรียบเสมือนสถานที่ที่หนึ่งเหมือนจตุจักรอย่างที่ผมยกตัวอย่างอันนี้ก็คือสถานที่ ที่เป็น เว็บไซต์ของทางการทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ในรุ่นใหม่ อ่าทีนี้ก็ให้เข้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ดังที่ผมได้สอนมาก่อนมาก่อนหน้านี้นะครับ พอกดตรวจสอบสถานะลงทะเบียนนะครับ ให้รอ สักครู่นะครับ รายละเอียดก็จะมีมาอย่างที่ผมบอกเลยให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนกรอกเข้าไป นะก็ใส่เข้าไป วันเดือนปีเกิดเนี่ย วันเดือนปีเกิดอะไรใส่ไป เดือนอะไรเนี่ยถ้าไม่ทราบเดือนเกิดก็เลือกได้นะครับ เดือนอะไร แล้วก็ปีปีอะไร นะฮะพอเลือกเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ผมบอก ตรวจสอบข้อมูล จากนั้นนะครับผลก็จะออกมา ผ่าน ไม่ผ่าน แต่มันจะไม่ได้บอกว่าผ่านไม่ผ่านอย่างนี้เป๊ะนะครับ ก็จะขึ้นสถานะว่า อ่าอย่างเช่นสถานะการลงทะเบียนสมบูรณ์ การลงทะเบียนเสร็จสิ้น การลงทะเบียนสำเร็จนะครับ รอยืนยันตัวตนอะไรประมาณนี้ซึ่งสถานะนี้ผมรวบรวมสถานะที่กระทรวงการคลังนะครับเขาได้พูดเอาไว้นะ มีหลายสถานะอยู่ หลังวิดีโอนี้จะใส่ไว้รู้สึกจะมีสิบสถานะนะ หลังวิดีโอนี้คุณไปดูสถานะเหล่านั้นได้ว่าสถานะที่ผ่านเนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วคุณก็มาเทียบกับที่คุณตรวจสอบตรงนี้ นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยสอนการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ หลังจากที่คุณตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยนะครับ จากนั้นคุณต้องทำการยืนยันตัวตน เพื่อที่จะได้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ วิธีการยืนยันตัวตนไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีทำคลิปสอนอธิบายไว้อย่างละเอียดก็หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวไปดูได้เลยนะครับ ไปยินไป เรียนรู้วิธีการยืนยันตนต่อ เพื่อที่คุณจะยืนยันตนได้แล้วได้ใช้บัตรกันอย่างทั่วหน้า แต่คุณต้องได้สถานะผ่านนะครับ ซึ่งสถานะจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยก็หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่เอาไว้ให้ไปดูว่าสถานะที่คุณได้เนี่ยมันตรงกับสถานะเหล่านั้นหรือเปล่าว่าผ่านไหมนะครับ รวมถึงคลิปคลิปล่าสุดก็คือที่ผมบอกให้ไปดูนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณมีหกข้อนั้นคุณจะไม่ได้บัตรไปเช็คดูว่าคุณมีหรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ย จะสบายใจได้เลยว่าคุณจะผ่านแล้วก็ได้บัตรนั่นเองนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ หวังว่าทุกท่านนะครับจะ ได้บัตรกันทุกคนตามที่ต้องการกันทุกท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรยังสามารถอุทธรณ์ได้ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้นะ อุทธรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะทำอย่างไรให้คุณสามารถ กลับมาได้บัตรได้ก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณผ่านทุกอย่างตามที่เขาจะต้องตรวจสอบนะครับ โอเค นี่คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากกันในวันนี้ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีการเริ่มใช้ กันในช่วงเดือนมีนานะครับอันนี้เดี๋ยวก็มีอัปเดตให้เรื่อยติดตามช่องผมไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านจากหัวใจนะครับ สวัสดีครับ